เคยเป็นพนักงานล้างห้องน้ำคุณพ่อของเขาเป็นคนที่ติดเหล้าคุณแม่ของเขาเรียกว่า Tony Robbins เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยโดนแม่เขาเอาสบู่ปากจนเกือบจะไปหลายครั้งจนวันนี้เขามีธุรกิจที่มีมูลค่า แปดพัน ล้านเหรียญ โยสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ one hundred million mindset อีกครั้งหนึ่งนะครับ mindset ของคนที่จะดึงดูดเงินหนึ่งร้อยล้านเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะครับวันนี้มีเรื่องที่อยากจะมาท้าทายอย่างเช่นเคยนะครับแล้วมันมีอยู่สามข้อที่อยากจะมาแชร์ผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆลองคิดดูหน่อยครับเป็นหนึ่งในบทเรียนที่ผมเรียนรู้จาก Tony Robbins ซึ่งเป็น Life Coach เป็น Business Coach เป็น Entrepreneur เป็นนักธุรกิจที่เรียกว่าเคยเป็นพนักงานล้างห้องน้ำจนวันนี้เขามีธุรกิจที่มีมูลค่า แปดพัน ล้านเหรียญมีบ้านใหญ่มี private jet ของตัวเองแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยคนทุกทุกปีเนี่ยมีคนเป็นล้านคนที่ได้รับเอฟเฟกต์ที่ดีจากชีวิตของเขาล่าสุดที่เขาอัปเดตก็คือว่าเขา raise funds หรือว่าเขาช่วยเหลือการให้อาหารเรียกว่าเป็นพันล้านมื้อเรียบร้อยแล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบคือถ้าเราคิดเนาะว่าแบบจากคนคนหนึ่งที่เคยเป็นพนักงานล้างห้องน้ำที่เราเคยเห็นอยู่ตามห้างหรือตามร้านอาหารหรือตามเอ่อที่ไหนก็ตามเนี่ยจนวันนี้เขามี impact กับโลกได้มหาศาลเนี่ยในขณะที่มีคนอีกมากมายที่ติดอยู่ในกับดักเดิมที่ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมคำถามคือมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปทำไมคนคนหนึ่งที่ดูเหมือนเออชะตากรรมเขาจะแย่แล้วที่มันซ้ำกว่านั้นก็คือว่าเออโทนี่เขาไม่ได้เป็นแค่คนที่เป็นคนล้างห้องน้ำคุณพ่อของเขาเป็นคนที่ติดเหล้าคุณแม่ของเขาเรียกว่า ลูกของเขาก็คือ Tony Robbins เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยโดนแม่เขาเอาสบู่ปากจนเกือบจะไปหลายครั้งแต่ทำไมคนคนหนึ่งที่จริงๆแล้วมีข้ออ้างมีข้อแก้ตัวมีข้ออะไรต่างๆมากมายว่าเกิดมาซวยเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ไม่เอาไหนแล้วทำไมคนคนหนึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ของเขาได้จากจุดที่เหมือนจะต่ำที่สุดแล้วก็ออกมาจนทุกวันนี้มี business มีรายได้มีธุรกิจและมี impact กับคนเป็นล้านๆคนทั่วโลกสิ่งที่เขาเรียนรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาสอนตัวโทนี่เขามาค้นพบว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีการตัดสินใจอยู่สามอันหลักๆในทุกๆ moment ของชีวิตการตัดสินใจอย่างแรกเลยคือตัดสินใจที่จะโฟกัสในอะไรมี quote quote หนึ่งที่ผมชอบมากที่ Tony Robbins เขาเตือนพวกเราอยู่อย่างสม่ำเสมอเขาบอกว่าเราไม่ได้เผชิญชีวิตตามสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เราเผชิญชีวิตกับสิ่งที่เราเลือกโฟกัสความรู้สึกความใส่ใจของเรามันแปลว่าอะไรครับเหมือนที่ทุกคนรู้อยู่แล้วในทุกๆเหตุการณ์ของเราไม่ว่าชีวิตเราเหมือนจะดีจะสวยงามขนาดไหนมันจะมีเรื่องที่เราสามารถเลือกที่จะโฟกัสได้ว่าอันนี้ดีไม่พออันนู้นดีไม่พออันนู้นมันยังไม่ perfect มันใน ทุกๆความสวยงามของชีวิต เราสามารถจะเลือกได้ว่าจะโฟกัสในสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่เราขาดอยู่อย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้ว เพื่อนๆคิดว่าพวกเราส่วนมากเนี่ยโฟกัสในสิ่งไหนมากกว่าครับสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เราขาดแน่นอนครับสิ่งที่เราขาดเนี่ยเป็นสิ่งที่คนส่วนมากคิดถึงก่อน มันเลยง่ายที่เราจะเห็นคนที่บ่นต่อสถานการณ์ คนขี้บ่นอยู่ล้อมรอบเราไปหมด คนที่ชอบนินทาคนที่ชอบเอ่อเรียกว่าเป็นพวกเกรียนคีย์บอร์ดที่อยู่หลังคีย์บอร์ดมา complain มาบ่นว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดีตัวรัฐบาลไม่ดีบ้างการศึกษาไม่ดีบ้างภาษีก็คือมันมีเรื่องให้บ่นอยู่ตลอดเวลาทั้งที่คนเหล่านั้นจริงๆแล้วรอบข้างเขาอะอาจจะมีมากกว่าคนที่อยู่ที่แอฟริกาก็ได้ หลายๆคนที่สามารถจะมีมือถือที่เข้าถึง Facebook เข้าถึงเอ่อ Instagram ได้เข้าถึงแพลตฟอร์มแบบนี้ได้จริงๆชีวิตเขาดีกว่าเด็กๆที่ขาดอาหารที่แอฟริกาตั้งหลายร้อยเท่าก็เพราะว่าเขาไปโฟกัสในสิ่งที่ผิดไงเขาไปโฟกัสในสิ่งที่ขาดแทนที่จะโฟกัสในสิ่งที่เขามีอันนี้คือการตัดสินใจแรกของทุกๆคนแล้วเมื่อเราเลือกว่าเราอยากจะโฟกัสในอะไรการตัดสินใจที่สองที่ Tony Robbins สอนพวกเราก็คือว่าเราจะต้องเลือกความหมายของมันกับชีวิตของเราแปลว่าอะไรผมยกตัวอย่างถ้ามีคนมาพูดจาที่ใส่ร้ายป้ายสีกับเราซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเคยเจอสถานการณ์แบบนั้นมีใครบางคนเข้าใจเราผิดใส่ร้ายเราบอกว่าเราเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้แล้วเราอาจจะรู้สึกเจ็บปวดโมโหเคืองเสียใจแล้วเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าไอ้ความหมายของสิ่งที่เขาพูดนั้นน่ะมันแปลว่าอะไรกับเราทำไมมันถึงทำให้เราเจ็บปวดทำไมมันถึงทำให้เราเสียใจมันเป็นเพราะว่าเราไปให้ความสำคัญเราไปให้ความหมายกับคนคนนั้นมากเกินไปหรือเปล่าหรือเราไปให้ความสำคัญกับคนที่อาจจะไม่ได้รู้จักเราแล้วเราปล่อยให้เขามามีอำนาจต่อความคิดต่อความรู้สึกของเรามากเกินไปหรือเปล่าดังนั้นทุก moment ของเราเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าทุกๆสถานการณ์ที่เราเจอมันมีความหมายกับเราอย่างไรเราสามารถจะเลือกว่ามันมีความหมายที่บวกหรือเราลบและการตัดสินใจที่สามหลังจากนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราเลือกว่าเราจะทำอะไรต่อมันไม่ผิดเนาะที่เวลาเรามีคนที่เข้าใจเราผิดคนที่ใส่ร้ายเราคนที่พูดไม่ดีกับเรามันไม่แปลกที่เราจะรู้สึกเสียใจโมโหเจ็บปวดแต่การตัดสินใจที่สามมันสำคัญมากกว่าคือเราจะเลือกที่จะโมโหใส่โต้ตอบแบบเคืองหรือเราจะเลือกที่จะโอเคเหมือนกับเป็นน้ำที่สาดมาปัดน้ำนั้นวันก่อนผมได้มีโอกาสดูสารคดีเรื่องหนึ่งที่เขาเอามาจากเรื่องจริงเป็นเรื่องของนักธุรกิจหมื่นล้านที่เขาไม่เคยมีใครเห็นหน้าเขาเพราะว่าเขาค้าขายกับภาครัฐคนส่วนมากจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ในหนังเรื่องนั้นเนี่ยก็โชว์ให้เห็นว่ามีคนส่วนมากเนี่ยไปดูถูกเขาแล้วก็บอกว่าไอ้เนี่ยมันตัวปลอมมันมาแกล้งทำมันแกล้งหลอกแล้วคนก็แบบถ่มน้ำลายใส่บ้างเอาน้ำสาดบ้างแต่สิ่งที่ผมค้นพบก็คือว่าคนที่จริงเนาะคนที่เขามีหลักความเชื่อแล้วมีความมั่นใจที่แบบปลูกฝังรากลึกบนรากฐานเป็นตัวอย่างว่าเขาประพฤติตามคำพูดของเขาเขาประพฤติตามสิ่งที่เขาหวังดีแล้วเขาไม่มีความเดาหรือไม่มีความลังเลในความหวังดีของเขาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เข้ามาใครจะเข้าใจผิดก็ตามปล่อยให้สิ่งต่างๆยูจะทำก็ทำไปเดี๋ยวยูจะรู้เองว่าไอเป็นยังไงขอให้ผลลัพธ์ขอให้การกระทำของไอมันเป็นตัวบ่งบอกฉันเองว่าฉันเป็นคนจริงหรือว่าเป็นคนปลอมหลายครั้งผมเองก็ต้องพบเจอกับสถานการณ์แบบนี้อยู่ บ่อยๆ มีคนเข้าใจเราผิดมากมายในความเจตนาดีของเราบางทีเราอาจจะเติบโตมาในสังคมที่พูดภาษาอังกฤษกันซะส่วนมากทำให้บางทีเราแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยพูดออกมาไม่ค่อยเข้าหูกับคนบางคน ก็เลยทำให้หลายคนอาจจะเข้าใจเราผิดว่าเราจริงๆแล้วเราหวังร้ายหรือเรามุ่งร้ายทั้งๆที่เราก็มั่นใจอยู่ว่าเราก็หวังดีกับทุกคนถึงจุดๆหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนรักเราหรือชอบเราได้ ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำเต็มที่แล้ว ดังนั้นในบทเรียนนี้อยากจะฝากกับเพื่อนๆว่าลองไปคิดดูและอยากให้อย่าลืม สาม ข้อนี้ไว้ในกิจกรรมของเพื่อนๆในอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้เสมอ ต้องบอกว่าไม่มีวันไหนหรอกที่ง่ายครับมันจะมีความท้าทายมันจะมีปัญหาใหม่ๆทุกๆวัน แต่สิ่งที่จะเติบโตตามไม่ใช่แค่รายได้ที่เติบโตตามเราเองในฐานะเจ้าของเราเองในฐานะผู้นำก็จำเป็นที่ต้องเติบโตด้วยเช่นกันเหมือนกับต้นไม้ใหญ่อะครับพอมันใหญ่แล้วมันมีรากฐานลึกลมจะพัดจะอะไรขนาดไหน เราก็ยังมั่นคงในความเชื่อของเรา ในการยึดมั่นกับเป้าหมายของเราในการเดินไปข้างหน้าแบบไม่ท้อถอย แล้วผมเห็นได้เลยว่าผมสังเกตคนที่เป็นคนทั้งรวย แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่แบบสร้างตัวขึ้นมาจริงๆ เขาเจอเหตุการณ์อะไรมาเยอะเนี่ยความนิ่งของเขาก็จะเพิ่มขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะเขามีความมั่นคงที่เกิดขึ้นจากกล้ามเนื้อเชิง ความรู้สึกที่มันอึดขึ้นที่มันเก่งขึ้นที่มันเข้าใจมนุษย์มากขึ้นทำให้เขาก็จะไม่ถูกส่ายไปส่ายมาได้ง่ายๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จาก episode นี้ของ one hundred million Mindset ฟังแล้วได้อะไรบ้างจาก episode นี้คอมเมนต์มาในกลุ่ม ไลน์ ของพวกเราหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใน Coaching Call ของเรา ขอพระเจ้าอวยพร Have an awesome week ขอให้อาทิตย์นี้เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่ทุกคนจะได้รับพระพรแล้วก็จะพิชิตทุกๆเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับแล้วพบกันครับ บ๊ายบาย